ใต้แป้น Story เราเนี่ยได้ยินเรื่อง เอ็น บี เอ จะไปลุยยุโรปกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนอะแต่ว่าบทความล่าสุดของ The Athletic นะมันก็ขยายความเป็นไปได้มากขึ้นนะครับ เขาบอกว่า เอ็น บี เอ เนี่ยวางเป้าไว้เลยอดัมซิลเวอร์บอกว่า สิ่งเนี้ยจะเกิดขึ้นภายในปี สองพันยี่สิบแปด อีก สาม ปีข้างหน้า เอ็น บี เอ ยุโรปต้องเกิดนะครับซึ่งตอนนี้มันอยู่ในข้อมูลการวิเคราะห์การวางโครงสร้างการวางรูปแบบ อย่าง เอ็น บี เอ เนี่ยสมัยนู้นเนอะมันเริ่มมาจากแบบไม่มีอะไรนะแล้วก็ตั้งทีมขึ้นมาเป็นแฟรนไชส์นะแต่ว่าในยุโรปเนี่ยตอนนี้ลีกยูโรลีกมันก็แข็งแรงทีมที่มันมีทีมประจำมันก็มีอยู่เขากำลังจะมองหาโมเดลว่าเป็นแบบไหนดีจะเป็นโมเดลทีมขึ้นมาใหม่มันก็จะไม่ผูกติดกับ วัฒนธรรมชุมชนเนอะซึ่งมันเป็นจุดแข็งของยุโรปอยู่แล้วแต่ถ้าจะเอาทีมที่มีอยู่แล้วจะทำโครงสร้างยังไงอันเนี้ยเป็นขั้นตอนของการศึกษากันอยู่นะซึ่งเขาคาดการณ์ว่า เอ็น บี เอ ในยุโรปเนี่ยน่าจะมีนะประมาณ สิบหก ทีมและ สิบสอง ทีมเนี่ยจะเป็นทีมประจำและเป็น สี่ ทีมที่มาวนเวียนกันว่ากันไปและอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยตัวเลขในตลาดยุโรปเนี่ยมันกว้างมากเขาบอกว่าอย่างอังกฤษเนี่ยรู้ไหมว่าที่อังกฤษเนี่ยคนชอบบาสเป็นอันดับสองรองจากฟุตบอลนะแล้วก็ต่อสัปดาห์เนี่ยมีผู้เล่นคนที่เล่นบาสในอังกฤษเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านซึ่งมันเยอะมากๆรวมถึงในบาสยุโรปยูโรลีกที่เราดูๆกันเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้ชมในยูโรลีกเนี่ยประมาณสามล้านกว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยเกมเกมหนึ่งเนี่ยคนไปดูที่สนามเป็นหมื่นกว่าคนเขาบอกว่าตัวเลขพวกนี้มันน่าสนใจมากๆแล้วก็นิกเนิร์ด โค้ชของ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เคยไปทำงานที่อังกฤษนะตอนเริ่มต้นอาชีพเขาบอกว่าถ้า เอ็น บี เอ ลุยในตลาดยุโรปเนี่ยน่าจะก่อตัวได้ง่ายขึ้นความน่าเชื่อถือของ เอ็น บี เอ แบรนด์ของ เอ็น บี เอ น่าจะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้และก็เขามองว่าโมเดลอีกโมเดลหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยเขาจะไปหาตามทีมฟุตบอลทีมฟุตบอลเนี่ยมันแข็งแรงอยู่แล้วถ้าทีมฟุตบอลทีมไหนยกตัวอย่างเช่นปารีสแซงต์แชร์กแมง ทีมนี้กำลังสนใจว่าถ้าเขาจะทำทีมบาสขึ้นมาจะเริ่มจากยังไง และก็อาจจะมีอีกหลายทีมเนอะในหลายประเทศอย่างที่เรารู้กันว่ามันมีเรอัลมาดริดบาร์เซโลนากาลาตาสลายพานาติไนกอสก็ต้องไปดูว่าแต่ละทีมทีมบอลดังๆในยุโรปเนี่ยมีทีมไหนสนใจอยากจะทำบาสบ้างเพราะมันเป็นตลาดที่น่าสนใจนี่คือโครงสร้างคร่าวๆเชื่อเหลือเกินว่าใน สองถึงสาม ปี เอ็น บี เอ ยุโรปมาแน่ nba ใกล้จะเปิดฤดูกาลเนอะมันก็มีทีมต่างๆเนี่ยเริ่มจะมี media day นะหนึ่งคนที่แฟนๆคิดถึงเนี่ยนั่นคือ Joel Embiid นะครับเขาเนี่ยบาดเจ็บหัวเข่าพักยาวไปแล้วตอนนี้มันมีข่าวดีว่าฤดูกาลนี้เจ้าตัวเริ่มจะกลับมาเขาเนี่ยเริ่มซ้อมกับทีมเริ่มออกกำลังกายเริ่มฝึกต่างๆแล้วก็ทีมเนี่ยไม่เร่งรัดเขาทำเท่าที่ไหวถ้าไม่ไหวก็พักรักษาตัว Embiid บอกว่าเขาเนี่ยผ่านการเจ็บมานับไม่ถ้วนแล้วซึ่งครั้งนี้จะไม่อยากเป็นเหมือนครั้งก่อนๆจะไม่ทนบาดเจ็บจะไม่ฝืนลงเล่นเขาจะรักษาตัวแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะพยายามดูแลหัวเข่าให้ดีที่สุดซึ่งในความคิดเขาเนี่ยเขาอยากให้ร่างกายเนี่ยมันค่อยๆไล่ระดับขึ้นมาจนพร้อมจริงๆถึงจะลงเล่นตอนนี้ทั้งตัวเขาสตาฟโค้ชกายภาพค่อยๆประคบประหงมหวังว่าเจ้าตัวเนี่ยจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆจนอยู่ในระดับที่พร้อมแข่งขันและก็ลงสนามนะครับเขาบอกว่าตลอดสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตัวเขาเนี่ยพัฒนาขึ้นมากทำได้ตามแผนที่โค้ชสั่งยังเป็นไปตามแผนแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วก็ตัวผู้จัดการทีมเนี่ยก็บอกว่าทีมเนี่ยต้องการ Embiid มากๆแต่ว่าจะไม่เร่งรัดให้เขากลับมาให้เขาอิสระในการฟื้นฟูค่อยๆเป็นค่อยๆไปโค้ชนิกเนิร์สได้บอกว่านักบาสทุกคนเนี่ยอยากลงเล่นอยู่แล้วแหละซึ่งตัว Embiid เนี่ยก็อยากลงเล่นเพียงแต่ร่างกายเนี่ยยังไม่อนุญาตให้เขาลงเล่นให้เขาค่อยๆไล่ฟื้นกลับมาหวังว่าเจ้าตัวเนี่ยจะหายกลับมาช่วยทีมได้ใครเป็นแฟนซิกเซอร์ต้องรอดูเชื่อว่าฤดูกาลนี้น่าสนใจมากๆสุดท้ายเนี่ย Embiid บอกว่าทุกคนเนี่ยอยากลงเล่นทุกเกมแต่ตัวเขาเองเนี่ยมันค่อนข้างโชคร้ายเนอะและก็จิตใจเนี่ยมันก็อ่อนเปลี้ยนะเจอการบาดเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ตัวเขาเนี่ยจะไม่ยอมแพ้จะพยายามฟื้นฟูกลับมาและก็ตื่นเต้นกับฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับมาอัปเดตข่าวเจ้าหนู Austin Reaves เนอะ Austin Reaves เนี่ยล่าสุดปฏิเสธสัญญาเลเกอร์ไปจะทำให้เจ้าตัวเนี่ยมีโอกาสได้ลงตลาด free agent ในช่วงปิดฤดูกาลนี้เจ้าตัวเนี่ยแอบคิดนะเขาคุยกับตัวเองว่าสัญญาที่เลเกอร์ให้เนี่ยโอ้โหปีหนึ่งมันก็เยอะนะแปดสิบกว่าล้านเนี่ยถ้าแบบทั้งหมดของสัญญาเนื้อยี่สิบกว่าล้านเนี่ยเขาบอกว่าเงินก้อนนั้นเนี่ยมันก็เยอะมากๆเยอะกว่าที่เขาจินตนาการในตอนเด็กอาจจะเยอะที่สุดในอาชีพเขาก็ว่าได้แต่เขามองว่าถ้าจะหาเงินอย่างเดียวเนี่ยมันน่าจะหาเงินได้มากกว่านั้นแล้วมันก็เป็นจริงมันมีแหล่งข่าวบอกว่ามันมีทีมที่สนใจ Austin Reaves พร้อมจะให้สัญญาระดับสามสิบล้านนิดๆเลยนะแล้วมันก็มีมากกว่าหนึ่งทีมด้วยซ้ำซึ่งฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลวัดใจ บางที Austin Reaves ไม่ต่อสัญญา มันก็มีเคสแบบเดนิสชูเดอร์ให้เห็นเนอะ เจ้าตัวจะต้องพิสูจน์ตัวเองในฤดูกาลนี้ เพราะฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย ในรอบเพย์ออฟกับทิมเบอร์วูฟนะ มันมีบางเกมเนี่ยที่เจ้าตัวเนี่ยเละเทะเหลวเป๋ว รับก็ไม่ได้ ลุกก็ไม่มา ทำให้แฟนในต่างประเทศเนี่ย ต้องบอกว่าสาปส่ง Austin Reaves เลย แฟนเลเกอร์บางคนเนี่ยที่เป็นพวกหัวร้อนเนอะ บอกให้ทีมเนี่ยเทรดเทรดไปเด็กคนนี้ไม่มีอนาคตละ รวมถึงตำนานของทีมโรเบิร์ตฮอรี่เนี่ยก็มองว่าลีฟเนี่ยบทบาทมันทับกับลูก้าดอนชิช พอมีลูก้าและลีฟเนี่ยมันก็ไม่ได้สำคัญอะไร เทรดเทรดไปก็ว่าได้ มันเลยทำให้ช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวเทรด Austin Reaves เต็มไปหมด ส่วน Austin Reaves เองเนี่ยเขาบอกว่า เขาเนี่ยมาแบบคนไม่มีบทบาท มาแบบผู้เล่น undraft ซึ่งไม่มีใครคาดหวังเขาในวันแรก และเขาก็ทำได้ได้ปล่อยของได้โชว์ความสามารถ คนก็จะเริ่มหวังว่าเขามากขึ้น แล้วก็ตั้งความหวังเขาไว้มากขึ้น จากผู้เล่น undraft มาเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีม จนเป็นหน้าเป็นตาของทีมเป็น top two top three เขาบอกว่าถ้าฟังแบบอย่างเงี้ย มันก็จะมีบางคนตั้งความหวังตั้งเท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่มาดูกับตัวเองดีกว่า เขามองว่าตัวเขาเองเนี่ยคิดเอาเองเนอะ บางทีเนี่ยความสามารถเขาอาจจะเป็นผู้เล่นระดับ All Star ได้ ถ้าอยู่ในถูกที่ถูกทางเนอะ แต่ว่าวันนี้ การได้เล่นกับลูก้า เล่นกับเลบรอนเจมส์มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็ถ้าได้เล่นกับสองคนนี้เล่นให้เลเกอร์ และยังอยู่ในจุดที่ลุ้นแชมป์ลุ้นแหวนได้ นี่คือจุดที่ดีที่สุด Austin Reaves ฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลพิสูจน์ตัวเอง อยากได้สัญญาก้อนใหญ่ ฤดูกาลนี้ต้องปล่อยของ แต่เจ้าตัวมีความสุขมากๆที่ได้เล่นที่เลเกอร์ นี่คือทีมที่เอาเขาเข้ามาในวันที่ไม่มีใครเอาเขา และก็เล่นกับเลบรอนกับลูก้ายังมีโอกาสลุ้นแชมป์ ด้านโค้ชเจเจเรดิตเนี่ยก็บอกว่าในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย Austin Reaves ทำตัวเองได้ดีมาก เข้ายิมฟิตร่างกายเสริมความแกร่ง เรียกว่าเป็นคนที่ทำร่างกายได้ดีหนึ่งคนเลย มาดูว่าฤดูกาลนี้ฤดูกาลวัดใจของ Austin Reaves เขาจะทำได้ดีหรือไม่ มารอดูกันนะครับ เอาล่ะ นี่คือข่าวรวมๆทั้งหมดเอามาแชร์กัน คุณชอบข่าวไหน คิดยังไงกับข่าวไหน คอมเมนต์บอกกันนะจ๊ะ